เอาสวัสดีครับผมเป็นจันเดียวนะครับสวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเออ โอ้ยไม่มีหยังระบาดดังครับทง เกี่ยวเขาอยู่ยังได้ยินเสียงรถ แห้งกว่านี้ก็หนึ่งจุดเก้าเฮินแล้ว โหดเป็นโหดนะครับ ทีมงานไปดีมารวยชอบเงินสดนะครับเฮียดอนควักซิ่ง โอ้ยตะเกียบจะไปทอ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ว่ามันเห็ดหยังดึงขวานไหม ดึงงาย่าง เฮ้ย ผลงานนะครับ
ติดเครื่องจักเทื่อเรื่อยก็ได้ เรื่อยบ่เที่ยงเรา
เรียกที่สุดในหมู่บ้านนะครับ เรียกที่สุดในตำบล เฮียดอนคอกซิ่งนะครับไปดีมารวยชอบเงินสดนะครับ เฮ้อ ไปทอ เด็ดกูนี่บ่มีอีกแล้วครับถ้าไผเด็ดกูนี่ทักมาหาในเด้อครับที่ไปไทย <laughs> จัดจ้านในย่านนี้ แห้งกูนี่ก็หนึ่งจุดเก้าคนแล้วครับ
เสียงมัน เสียงมันนี่โบเลย
เออ
เลย
นั่นฟังยี่เหลือเสียงเรา เอาทาเบิ้งนะครับแห้งสมัยทาเบิ้งนะครับเดี๋ยวตัดก่อนมาสั่น เสียงนี่หวานเจี๊ยบ โอ้ย เออ เออ โหดเป็นโหดนะครับ โอ้ย เสียงบลาเลยนะครับ โอ้ยรอบจัดขนาดนะครับคูโบต้าเนี่ยนะครับหาศูนย์นะครับหาชิปเลี้ยงนะครับ แกเขาไอ้หุ่นก็ยังได้ยินเสียงนะครับเสียงทอเนี่ยครับโอ้ยดังเดาใจไหล สูตรนี้นะครับ โอ้ได้มาแต่ใดมานะครับสูตรนี้นะครับนี่ เขาท่าของเราเลยครับ สถาปนิกออกแบบมาให้อย่างดีเลยนะครับ สถาปนิกเขียนแบบจะเป็นเดือนนะครับนี่ชั่วที่ได้ซอยเสียสูตรนี่มานะครับ ว่าเป็นสถาปนิก นึกเอานะครับ โอ้จัดหลายจัดหลาย โมมานะครับต้องตัดอีกนะครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ เอารอบที่สามนะครับ ระบบเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง โอ้ แรกเป็นแรกนะครับโอ้ย ได้ใจหลายได้ใจหลาย เอ้า หลุด เสียจังหวะมัดเลย โอ้ยโยกน้ำมาทันโอ้ยเสียจังหวะมัดเลยผู้ใดก่อโซ่ เสียจังหวะมัดเลยตาลอย โอ้ย เมื่อครับรถไถเสียจังหวะมัดเลยมัน โอ้ดันบ่เลี้ยวบ่กินเขาวเด้อเพิ่นว่ามื้อนี้เฮียดอน บ่เลี้ยวบ่กินเขาวว่าซั่น ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงว่าซั่น ฮะ โอ้ยเสียง กระดอกกระเดียแท้เสียงพี่น้อง โอ้ เอา คนเอียงน่ะคือว่าไปน่ะ เออ เกือบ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  เกือบแล้วเกือบโอ้ยทอแล้วทอแล้ว ทอก็บ่ทอถ้ามีก็ตกหลุมตัวหลุมแล้ว เฮ้ยตัวหลุมตัวหลุม หลุมก็บ่หลุมนะทางนี่นี่นี่เว้ย เลื่อยเลื่อยเลื่อย แหวกมาเลยเด้อแหวกมาเลยเด้อ ห่วยโทรศัพท์เป็นยังคือดับ โอ้ย หลุมก็เพราะหลุมมัน เออเลียนไป โอ้ <laughs> หลุมกับหัวหลุมมัน งาไหมพวกงาไหม เลื่อยกับว่าติดบัน เอา เอาคลิปนี้กับพ่อเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ เถือกขวานใหญ่ๆเอาขาออกมาเอาขาออกมา มันจีโค้งมาใส่จ้าไหนขวาน